Got this smoked salmon roulette
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขอเป็น
Wine mushroom
wine mushroom and tarragon velouté อะไรนะ
ริซอตโต้
risotto นะ แล้วก็เอานี่อีกอันนึงเอา mousse meringue นะ
ได้ครับ
โอเคเฮ้ย อีกอย่างหนึงเดี๋ยวลืม
ครับผม
มีนี่ป่ะ
เอาแล้วอย่าลืมเอามาคู่กับ grilled bread
เอออย่าลืมเอามาคู่กับ grilled bread นะ สำเนียงต้องมีพี่อุ๋มขอมาเลยนะเนี่ยซ้อมกับพี่อุ๋มทั้งวันเลยอะแล้วมีแบบ grilled bread นี่นะเอามาด้วย
ได้ครับ
ผมชอบมากเลยมาจิ้มกับน้ำซุปเนี่ยเค็มๆสุดยอด
ครับ
ค่ะ
ฉากเมื่อกี้เนี่ย
ฉากเมื่อกี้เป็นฉากของพ่อพ่อค่ะ
เป็นฉากที่ตั้งใจไว้ว่าจะมาแสดงกับพี่ชายให้สนุกมากๆเลย มีการซ้อมกับน้องสาว แล้วก็ได้รับคำแนะนำในการเล่นมาว่าจะต้องเล่นยังไงกับพี่ชายนะฮะ
แล้วคือคนที่เล่นด้วยเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวเลย <laughs> นี่ก็มาจัดเต็มไปหมด
สนุกมาก มันเป็นเมนูอาหารต่างชาติ ซึ่งมันไม่คุ้นปากผมเลยครับพี่ชาย ไม่เคยรู้เลยว่าหน้าตามันเป็นไง ทีมงานก็ส่งภาพหน้าตาว่าอาหารประเภทนี้ ชื่อนี้ส่งไปว่าชื่ออะไร โอ้ยท่องอยู่นานมากเลยเพื่อว่ามาเข้าฉากกับพี่ชายกับลูกสาวเนี่ยจะได้ต่อเนื่องแล้วก็จะมีอะไรสนุกๆอยู่ในฉากนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นครั้งแรกที่สิงขอนได้เจอกับคุณพ่อของคุณพาด้วย
ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่ามาอารมณ์ไหนกันแน่ตกลงจะแบบจะซีเรียสหรือว่าจะล้อกันเล่นหรือว่าจะอำกันหรือว่ายังไงกันแน่
ใช่ใช่ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยได้ร่วมงานกับพี่ชายครั้งแรกก็เรื่องแค้นรักสลับชะตา ซึ่งจะเป็นแบบ
ไป
บู๊แอคชั่นกันโอ้โห
โอ้นั่นเครียดมาก
เครียดมาก
มาอันนี้นี่คือแบบ
ตลกอ่ะ
เครียดกับการอั้นขำ
ก็สนุกดีอีกฉากหนึ่ง